ชื่อนายธนวัฒน์น้อยเมืองครับ ชื่อเล่นชื่อโชกุนมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับ ที่ไปดูก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวก็เอาไว้ปลูก อะไรต่างๆครับ ก็ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถสร้างรายได้ให้ คนที่เขาทำตรงนี้ไว้ได้ครับผม เป็นประโยชน์จากการนำขยะมาใช้ประโยชน์ ก็อย่างแรกก็จะ เกี่ยวกับเรื่องขยะก่อนแล้วกันก็อาจจะ เป็นการ โพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียของช่องทางโรงเรียนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้คนเราตระหนักเรื่องขยะได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยครับ แล้วก็ การที่ทำอย่างนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนมีจิตสำนึกมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องขยะก็ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเกิดช่วยกันก็สามารถสร้าง ผลได้เยอะครับ การทำอะไรบางอย่างมันต้องทำหลายๆคนครับ ไม่สามารถทำคนเดียวได้ครับให้ เยาวชนรุ่นใหม่นี่มีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับ เรื่องอะไรหลายๆอย่างครับอาจจะเป็นเรื่องขยะเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องสังคมการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ